สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับห้องเรียนภาษาไทยกับครูน้ำสำหรับตอนนี้นะคะเป็นตอนที่สี่แล้วนะคะ ตอนที่สี่เนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาที่สืบเนื่องมาจากตอนที่หนึ่งที่เป็นเรื่องเสียงแล้วก็อวัยวะในการออกเสียง ตอนที่สองที่เป็นเรื่องกระบวนการออกเสียงในภาษาไทย ตอนที่สามที่เป็นเรื่องโครงสร้างพยางค์สำหรับในตอนที่สี่นี้นะคะก็จะเป็นหัวข้อที่สัมพันธ์กันนั่นเองนะคะก็จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับหน่วยเสียงพิเศษในภาษาไทย ถ้าทุกท่านพร้อมรับชมแล้วนะคะ สามารถติดตามเนื้อหาในคลิปได้เลย แต่ก่อนที่จะไปดูเนื้อหาในคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องห้องเรียนภาษาไทยกับครูน้ำนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันในหัวข้อที่สี่แล้วนะคะสำหรับช่องห้องเรียนภาษาไทยกับครูน้ำค่ะ วันนี้ก็จะเป็นหัวข้อเรื่องหน่วยเสียงพิเศษในภาษาไทย ลองมาดูพร้อมๆกันสิคะว่ามันเป็นหน่วยเสียงพิเศษพิเศษยังไงนะคะ ทีนี้ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจเรื่องระบบเสียงในภาษาไทยนะคะ ทบทวนความรู้กันอีกครั้งเนาะ ระบบเสียงในภาษาไทยเนี่ยมันเกิดจากการทำงานที่สัมพันธ์เป็นระบบกันระหว่างหน่วยเสียงหลายๆหน่วยเสียงเริ่มจากพยัญชนะ สระ แล้วก็วรรณยุกต์นั่นเองนะคะ ทั้งสามหน่วยเสียงเนี่ย เอ่อ ก็เป็นส่วนสัมพันธ์ในระบบเสียงภาษาไทย ทีนี้อาจารย์จินดาเฮงสมบูรณ์เนี่ยกล่าวว่าหน่วยเสียงพยัญชนะหน่วยเสียงสระเนี่ยเขาอยู่ของเขาเองตามลำพังได้ แต่ว่าถ้าเป็นหน่วยเสียงวรรณยุกต์เนี่ย จัดเป็นหน่วยเสียงซ้อนค่ะ หน่วยเสียงซ้อนก็คือจำเป็นที่จะต้องมีส่วนประกอบของหน่วยเสียงอื่นเนี่ยร่วมด้วยนั่นเอง นะคะทบทวนอีกครั้งเนาะ หน่วยเสียงพยัญชนะ หน่วยเสียงสระเนี่ยอยู่ได้โดยลำพัง แต่หน่วยเสียงวรรณยุกต์เนี่ยเป็นหน่วยเสียงเป็นหน่วยเสียงซ้อนจำเป็นที่จะต้องมีส่วนประกอบของหน่วยเสียงอื่นเนี่ยร่วมด้วยเสมอนะคะ ทีนี้ นะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ นอกจากหน่วยเสียงพยัญชนะ หน่วยเสียงสระ หน่วยเสียงวรรณยุกต์แล้วเนี่ย ภาษาไทยเราเนี่ยก็จะมีหน่วยเสียงอีกลักษณะหนึ่งที่เป็นลักษณะหน่วยเสียงซ้อนนั่นเอง หน่วยเสียงซ้อนจะเป็นแบบเดียวกับหน่วยเสียงวรรณยุกต์เลยค่ะ ก็คือเขาจะมีบทบาทก็ต่อเมื่อคำคำนั้นนะคะมีตั้งแต่สองพยางค์ขึ้นไปนะคะ เราจะเรียกหน่วยเสียงลักษณะนี้ว่าหน่วยเสียงพิเศษแบ่งออกเป็นสามประเภทนะคะ ประเภทแรกคือ หนึ่ง การลงน้ำหนัก สอง ช่วงต่อของเสียง และ สาม ทำนองของเสียงนั่นเอง เรามาดูหัวข้อแรกเลยนะคะ การลงน้ำหนักหรือว่า stress เสียงนั่นเอง เขาบอกว่าเวลาเราออกเสียงพยางค์ใดพยางค์หนึ่ง หรือว่าคำใดคำหนึ่งที่เน้นหนักมากกว่าพยางค์หรือคำใกล้เคียงเนี่ยนะคะ ไอ้ลักษณะเนี้ยมันเป็นการลงน้ำหนักเนาะ ซึ่งในภาษาไทยเราอะค่ะ ก็พบการลงน้ำหนักของแต่ละพยางค์ไม่เท่ากัน บางพยางค์ดังกว่าพยางค์อื่นนะคะ การที่ดังกว่าพยางค์อื่นเนี่ยก็เกิดจากการที่เราเปล่งเสียงโดยใช้ลมจำนวนมากหรือเน้นเสียงหรือให้เวลาอยู่กับพยางค์นั้นๆมากกว่าพยางค์อื่น ลักษณะนี้เป็นการเน้นเสียงหรือว่าออกเสียงลงน้ำหนักนั่นเอง แต่บางครั้งนะคะ พยางค์ข้างเคียงอะค่ะ เราก็ออกเสียงเบาจนบางครั้งก็แทบจะไม่ได้ยินเลย แบบนี้นะคะ เรียกว่าการลงน้ำหนัก เราทวนอีกครั้งนึงนะคะ การลงน้ำหนักก็คือการที่ผู้พูดเนี่ยเปล่งเสียงดังกว่าพยางค์อื่นนะคะ หรือใช้ลมมากกว่าพยางค์อื่น หรือเน้นหรือให้เวลากับพยางค์นั้นน่ะมากกว่าพยางค์อื่นนะคะ แบบนี้เรียกเน้นเสียงลงน้ำหนักเสียงลงไปนั่นเอง แล้วไอการลงพยางค์เสียงเนี่ยค่ะ การลงน้ำหนักเสียงเนี่ยเราก็สามารถแบ่งย่อยได้ด้วยนะคะ เรามาดูชนิดแรกก่อนละกันเนาะ ชนิดที่หนึ่งก็คือพยางค์ที่ไม่ลงน้ำหนักนะคะ ก็คือ unstressed นั่นเองนะคะ ดูซิว่าพยางค์ที่ไม่ลงน้ำหนักในภาษาไทยเนี่ยจะเป็นลักษณะไหน ก็คืออย่างที่บอกไว้ตอนต้นเลยค่ะ พยางค์ที่ไม่ลงน้ำหนักก็คือพยางค์ที่จะออกเสียงเบากว่าพยางค์อื่นที่เขาอยู่ข้างเคียงกันนั่นเองนะคะ โดยมากมักจะอยู่ที่พยางค์แรกของคำโดยมากนะคะ แต่ไม่ทั้งหมดนะคะ ซึ่งถ้าพยางค์ยิ่งถ้าพยางค์แรกเนี่ยมันเป็นพยางค์เปิดที่เป็นสระเสียงสั้นด้วยแล้วเนี่ย ก็มักจะพบว่าเป็นพยางค์ที่ไม่ลงน้ำหนักเสียงนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ประเทศ เราจะออกเสียงประนะคะ เบาๆ ไม่เน้นน้ำหนักเสียง ไม่ลงน้ำหนักเสียงนะคะ ลักษณะนี้ก็จะเป็นพยางค์ไม่ลงน้ำหนัก หรือว่าสะดวกนะคะ จะเน้นน้ำหนักเสียงที่ดวกสะจะออกเบาๆ ไม่ลงน้ำหนักนะคะ แล้วก็ประจำ ประจะออกเสียงเบาๆ ไม่ลงน้ำหนักนะคะ แล้วก็เน้นเสียงที่จำนั่นเอง ลักษณะนี้นะคะ ก็จะเป็นพยางค์ที่ไม่ลงน้ำหนักเสียงนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นบางครั้งอะค่ะ พยางค์เดียวก็อาจจะมีลักษณะที่ไม่ลงน้ำหนักเสียงได้ด้วยนะคะ เนาะ เพราะว่าคำลักษณะเนี้ยมันจะมีคล้ายๆกับว่ามีคำอื่นมาต่อท้ายนะคะ เช่น เช่นตัวอย่างประโยคเนาะ จะไป เราก็จะไม่เน้นน้ำหนักเสียงที่จะ แต่ว่าเราเน้นไป เพราะว่าเราจะให้ อ่า ให้ความหมายของคำว่าไปค่ะ ว่าเราเนี่ยจะไปนะ นะคะ หรือดูได้จากนะคะ กลุ่มคำต่อไปเนาะ พี่ และ น้อง โดยมากจะเน้นคำว่าพี่กับน้อง แต่ว่าไม่เน้นที่และนะคะ พี่และน้องประมาณนี้นะคะ พี่และน้อง นะคะ หรือกลุ่มคำต่อมานะคะเนาะประโยคต่อมา ประโยคต่อมาที่บอกว่า ไปกับใครนะคะ ก็จะไม่เน้นนะคะที่กะ เนาะ นะคะ จริงๆถ้าจะให้ถูกต้องนะคะ ก็ต้องไปกับใครใช่ไหมคะ เนื่องจากเราไม่เน้นมัน เราก็เลยจะออกเสียงแค่ว่าไปกับใครนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ บางครั้งนะคะ บางคำที่เป็นพยางค์แต่ว่าไม่ลงน้ำหนักเสียงเนี่ย เมื่อกี้มันจะมีคำมาต่อท้ายใช่ไหมคะ เช่น พี่และน้อง พี่ และเราไม่เน้น แล้วก็มีน้องมาต่อท้ายใช่ไหมคะ แต่บางครั้งบางพยางค์เนี่ยที่เราไม่ลงน้ำหนักเสียงแต่จะไม่มีคำอื่นที่ต้องลงน้ำหนักเสียงมาต่อท้ายก็มีนะคะ ตัวอย่างเช่น จริงสิ จริงสิ ก็คือทั้งจริงแล้วก็สิ ไม่มีการเน้นน้ำหนักเสียงนะคะ หรือไม่ไปเถอะประมาณนี้นะคะ ไม่เน้นน้ำหนักเสียงเนาะ หรือไม่เอานะ ทั้งหมดนี้จะไม่เน้นน้ำหนักเสียงที่คำท้ายนั่นเองนะคะ ต่อไปเนาะ ต่อไปถ้าเราพูดเรียงต่อกันหลายๆคำนะคะ พยางค์หน้าบางครั้งก็ไม่ลงน้ำหนักเสียงก็ได้นะคะ ไม่เมื่อกี้เราคุยกันว่าเออพยางค์หน้าเนี่ยมักจะไม่ลงน้ำหนักเสียงหน้าถ้าเป็นสระเสียงสั้น เช่นประเทศเนาะนะคะ แต่บางครั้งพยางค์หน้าอาจจะไม่ลงเสียงก็ได้เช่นกัน นะคะ ซึ่งพยางค์ที่ถูกลดน้ำหนักเสียงลงเนี่ยมักจะไปเป็นมักจะกลายเป็นพยางค์ที่มีสระเสียงสั้น หรือบางครั้งตัวสะกดเขาหายไปเลยก็มี หรือบางครั้งนะคะ เหลือแต่พยัญชนะท้ายพยางค์แค่เสียงเดียวก็มี หรือบางครั้งเลยนะคะ เสียงวรรณยุกต์ก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย เพราะว่าออกเสียงให้ง่ายขึ้นนั่นเอง พยางค์ที่เราไม่ลงน้ำหนักนะคะ โดยมากมักจะอยู่หน้าพยางค์ที่ลงน้ำหนักนั่นเองนะคะ ตัวอย่างนะคะ เช่น อย่างนี้ จริงๆต้องอ่านว่าอย่างนี้เนาะ แต่บางคนก็อ่านอย่าง นะคะ ลดเสียงสระจากสระอาเป็นสระอะนะคะ อย่างนี้ หรือว่าอย่าง อย่างนี้นะคะ เปลี่ยนเสียงพยัญชนะตัวท้ายจาก พยัญชนะต้นนอหนูเนาะนะคะ ก็กลายเป็นพยัญชนะต้นงองูนะคะ ออกเสียงเป็นอย่างนี้ก็มีนะคะ ลักษณะนี้ก็จะเป็นการไม่ลงน้ำหนักพยางค์นั่นเองนะคะ ซึ่ง เมื่อกี้เป็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นไม่ลงน้ำหนักพยางค์ไปแล้ว ทีนี้ก็จะเป็น หัวข้อที่สองนะคะที่พูดถึงเรื่องการลงน้ำหนักเสียงนั่นเองนะคะเมื่อสักครู่นี้เป็นการไม่ลงน้ำหนักเสียงแต่อันนี้ก็จะเป็นการลงน้ำหนักนั่นเองลองดูซิพยางค์ที่ลงน้ำหนักเนี่ยโดยมากจะเป็นลักษณะแบบไหนซึ่งอันนี้นะคะเขาบอกว่าพยางค์ที่ลงน้ำหนักเนี่ยโดยมากนะคะตามปกติจะเป็นคำพยางค์เดียวค่ะแล้วก็ทำหน้าที่ในประโยคชัดเจนนะคะเช่นคำนามทำหน้าที่เป็นประธาน หรือกรรมทำหน้าที่เป็น กรรมหรือคำกริยาที่ทำหน้าที่เป็นภาคแสดงในประโยคมักจะมีการลงน้ำหนักเสียงชัดเจนนะคะเพราะว่าเขามีหน้าที่ชัดเจนในประโยคเราต้องการบอกให้ผู้ฟังเราเนี่ยรู้นะคะถึงความสำคัญของเขานั่นเองก็คือจะลงน้ำหนักเสียงนะคะตัวอย่างเช่นพ่อขับรถ ลงน้ำหนักเสียงทุกคำนะคะคำพยางค์เดียวที่ลงน้ำหนักเสียงทุกคำเนาะเพราะต้องการบอกว่าพ่อเนี่ยเป็นคนขับรถนั่นเองนะคะก็จะเห็นว่าพ่อเป็นคำนามทำหน้าที่เป็นประธานขับกริยานะคะและรถเป็นกรรม ลักษณะนี้ในประโยคนี้เราก็จะลงน้ำหนักเสียงทุกคำ นะคะ แต่เมื่อสักครู่นี้นะคะเป็น หนึ่งพยางค์หนึ่งคำเนาะแต่ถ้าสมมติว่าเป็นคำที่มีสองพยางค์หรือหรือว่าหลายๆพยางค์ล่ะทำยังไงดีเขาบอกว่าในบางพยางค์เนี่ยจะมีการลงน้ำหนักเสียงแล้วก็บางพยางค์เนี่ยไม่ลงน้ำหนักเสียงเนาะถ้าเราเขียนในรูปของสัทธอักษร พยางค์ที่ลงลงน้ำหนักเสียงเนี่ยเราจะใช้สัญลักษณ์ที่เป็นคล้ายๆกับ ขีดไว้ข้างหน้าพยางค์ที่เราลงน้ำหนักเสียงดังตัวอย่างในสไลด์เลยนะคะตัวอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่เนาะลักษณะนี้เราจะลงน้ำน้ำหนักเสียงที่พ่อกับแม่เพราะเป็นส่วนที่เราเน้นว่าเราต้องการหมายถึงพ่อกับแม่นะคะคุณเนี่ยเราก็ยังใช้แต่เราจะไม่ลงน้ำหนักเสียงนะคะเช่นคุณพ่อคุณแม่ก็จะมีสัญลักษณ์ขีดกำกับไว้ข้างหน้าพยางค์ที่ลงน้ำหนักเสียงอย่างที่พูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะหรือคำว่า ประวัติศาสตร์หรือบางคนจริงๆคือต้องออกเสียงว่าประวัติศาสตร์เนาะประวัติศาสตร์อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของโครงสร้างพยางค์ที่มี มีลักษณะไม่ชัดเจนอย่างที่เราเคยพูดถึงแล้วนะคะในคลิปที่สามนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นประวัติศาสตร์นะคะประวัติศาสตร์เนี่ยเราจะลงน้ำหนักเสียงที่คำว่าวัดนะคะแล้วก็ลงน้ำหนักเสียงที่คำว่าศาสตร์นั่นเองเนาะประจะไม่ลงน้ำหนักเสียงก็จะมีการใช้สัญลักษณ์กำกับอย่างที่อยู่ในสไลด์เลยนะคะ โอเคนะคะต่อไป นะคะลักษณะที่สามเนาะจะเป็นพยางค์เน้นหนัก ก็คือพยางค์ที่ผู้พูดเนี่ยต้องการเน้นเสียงขึ้นแบบตั้งใจเน้นเสียงจงใจเน้นเสียงเลยเพราะว่าต้องการที่จะเรียกร้องความสนใจเป็นพิเศษนั่นเองนะคะบางครั้งไม่เรียกร้องความสนใจแหละแต่จะเป็นลักษณะการต้องการโต้แย้งหรือเน้นสถานการณ์ต่างๆให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น เวลาเราเขียนนะคะ จะมีลักษณะเป็นขีดสองขีดอยู่หน้าพยางค์ที่เราเน้นหนักลงไปอีก นะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นพยางค์เน้นธรรมดาเฉยๆนะคะ ลงน้ำหนักเฉยๆเนี่ยจะมีขีดเดียวเนาะ แต่อันเนี้ยจะมีลักษณะเป็นสองขีดนะคะ ทุกคนดูตัวอย่างในสไลด์ก็ได้ค่ะ ลักษณะนี้นะคะ นี่มันเลข ต้องการเน้นคำว่าเลขนะคะ ไม่ใช่หนังสือ เลขที่ครูขีดเส้นใต้ไว้นะคะ ก็จะสามารถถอดออกมาเป็นสัทอักษรได้เป็นสองขีดเนาะ นี่มันเลขไม่ใช่หนังสือนะคะ หรือว่า ต้องการเน้นคำว่าเงียบเป็นพิเศษนะคะ เพื่อทำให้สมมุติว่าสถานที่ตรงนั้นเสียงดังมากเลยนะคะ ก็ต้องการเน้นคำว่าเงียบเนาะ เพราะเราอยากให้ คนที่อยู่แถวๆนั้นเงียบนะคะ ตัวอย่างก็เช่นเงียบ อย่าส่งเสียงอีกนะ ลักษณะนี้นะคะ เราต้องการเน้นหนักลงไปเลย เราก็จะเรียกคำในลักษณะนี้ว่าพยางค์เน้นหนักนั่นเองนะคะ ต่อจากพยางค์เน้นหนักเมื่อกี้เนาะ ยังมีหนักพิเศษอีกนะคะ พิเศษใส่ไข่กันเลยทีเดียวเนาะ ก็คือลักษณะพยางค์ที่ผู้พูดเนี่ยต้องการเน้นหนักเป็นพิเศษ เพื่อที่จะแสดงอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นพิเศษค่ะ ตัวอย่างเช่น อารมณ์โกรธ อารมณ์ดีใจ หรืออารมณ์อื่นๆปะปนกันไป พยางค์เน้นหนักพิเศษเนี่ยจะมีลักษณะพิเศษก็คือนะคะ มีเสียงพยัญชนะหรือเสียงวรรณยุกต์ที่เปลี่ยนไปจากปกติด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น ดีใจ ดีใจนะคะ ลักษณะนี้คือหนักพิเศษลงไปอีกนะคะ ก็เพิ่มมาจากพยางค์เน้นหนักทั่วไปเป็นหนักพิเศษนั่นเอง ดีใจ ดีใจนะคะ ประมาณนี้เนาะนะคะ ค่ะ โอเคนะคะ ทบทวนอีกครั้งนึงเนาะ หัวข้อแรกที่เราพูดเกี่ยวกับหน่วยเสียงพิเศษไปก็จะเป็นเรื่องของการลงน้ำหนักนั่นเอง การลงน้ำหนักก็จะแบ่งออกเป็นการไม่ลงน้ำหนัก การลงน้ำหนัก การเน้นหนัก แล้วก็การลงน้ำหนักพิเศษใส่ไข่เมื่อสักครู่ที่เราพูดถึงไปแล้วเนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นหัวข้อที่สองของหน่วยเสียงพิเศษนั่นเอง สำหรับหัวข้อที่สองของหน่วยเสียงพิเศษก็จะเป็นเรื่อง ช่วงต่อของเสียงนั่นเอง ช่วงต่อของเสียงหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการเว้นวรรคนั่นแหละนะคะ ในภาษาไทยเนี่ยเราก็จะพบช่วงต่อของเสียงที่ชัดเจนก็คือช่วงต่อระหว่างพยางค์แล้วก็ช่วงต่อระหว่างคำซึ่งช่วงต่อประเภทเนี้ยมันก็สำคัญมาก เพราะว่าช่วงต่อของเสียงเนี่ยทำหน้าที่ให้ความหมายในคำด้วยนั่นเอง ซึ่งอาจารย์กาญจนานาคสกุลเนี่ยท่านก็แบ่งช่วงต่อของเสียงออกเป็นสองลักษณะนะคะ อันแรกก็คือจะเป็นช่วงต่อของเสียงแบบแนบชิดกับอันที่สองก็จะเป็นช่วงต่อห่างนั่นเองนะคะ สำหรับ ช่วงต่อแบบแนบชิดนะคะเนาะที่เป็น ลักษณะแรกของช่วงต่อของเสียงเนี่ยมันก็คือช่วงต่อระหว่างที่เราเปล่งพยางค์พยางค์หนึ่งแล้วก็ออกเสียงพยางค์ต่อไปทันทีเลยเป็นเปล่งเสียงพยางค์ต่อไปทันทีเลยนะคะซึ่งเราก็สามารถแบ่งย่อยได้อีกนะคะเป็นประเภทแรกคือช่วงต่อแบบแนบชิดในคำนะคะโดยมากแล้วนะคะมันก็จะเกิดระหว่างคำหนึ่งที่มันมีหลายพยางค์เนาะนะคะแต่ลักษณะหนึ่งลักษณะเนี่ยค่ะที่จะเห็นได้ชัดคือไอช่วงต่อแนบชิดในคำเนี่ยเขาจะทำหน้าที่ร่วมกันอย่างใดอย่างหนึ่งในประโยค เวลาเราเขียนรูปแบบของช่วงต่อแบบแนบชิดเนี่ยในคำเนี่ยเราจะใช้ เครื่องหมายเป็นเครื่องหมายขีดหรือเครื่องหมายยัติภังค์ขั้นนะคะในรูปแบบของการเขียนสัทอักษรเนาะตัวอย่างที่ครูยกตัวอย่างมานะคะเช่นคำว่าหนังสือเราจะมีขีดตรงกลางลักษณะนี้จะเป็นช่วงต่อแบบแนบชิดในคำออกเสียงหนึ่งพยางค์แล้วต่อด้วยหนึ่งพยางค์ทันทีนั่นเองนะคะแนบชิดกันเลยเนาะ ต่อไปนะคะจะเป็น ช่วงต่อแบบ แนบชิดระหว่างคำนั่นเองช่วงต่อแนบชิดระหว่างคำเนี่ยมันเกิดจาก ช่วงต่อของเสียงระหว่างพยางค์ซึ่งเขาเป็นคนละคำกันนะคะ ทีนี้เวลาอยู่ในประโยคเนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่ต่างกันนั่นเองเพราะเขาเป็นคนละคำกันเนาะแล้วเขาก็ทำหน้าที่ต่างกันในประโยค เวลาเราเขียนสัทอักษรนะคะเราจะใช้ลักษณะการเว้นวรรคนะคะเป็นการแทนช่วงต่อแนบชิดระหว่างคำ ตัวอย่างเช่นเธอจะไปไหน เธอจะไปไหนมันคนละคำกันค่ะเนาะก็จะเป็นช่วงต่อแบบแนบชิดระหว่างคำเราจะไม่เว้นวรรคนานนะคะพอเขาแนบชิดกันเนาะจะเป็นส่วนหนึ่งเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในประโยคนะคะเนาะเธอจะไปไหนลักษณะนี้เป็นต้นสามารถเขียนได้ด้วยการเว้นวรรคนะคะเว้นวรรคอย่างที่ครูยกตัวอย่างให้เห็นเนาะนะคะ ต่อไปเป็น ชนิดที่สองนะคะอันแรกเป็นช่วงต่อแบบแนบชิดเนาะจำได้ไหมคะที่จะอยู่ในคำเดียวกันแล้วก็อยู่ระหว่างคำนะคะต่อไปจะเป็นช่วงช่วงต่อแบบห่างกันบ้าง แน่นอนค่ะห่างนี่เขาเกิด เกิดจากช่วงต่อที่เขาอยู่ระหว่างคำชัดเจนเลยค่ะ แล้วก็โดยมากนะคะจะอยู่คนละส่วนของประโยค ซึ่งเวลาเราใช้ช่วงต่อลักษณะนี้ค่ะเว้นวรรคเนาะช่วงต่อคือการเว้นวรรคลักษณะนี้เราจะเว้นวรรคนานกว่าช่วงต่อแบบแนบชิดนิดหน่อย นะคะบางทีถ้าเราเป็นคนพูดเราอาจจะหยุดเป็นจังหวะ ทำให้สังเกตได้ได้ง่ายขึ้นนั่นเองเวลาเขียนช่วงต่อแบบห่างเนี่ยค่ะเราจะแทนด้วยสัญลักษณ์นะคะ เครื่องหมายขีดคั่นสองตัวติดกัน นะคะเนาะซึ่งในตัวภาษาไทยเราเองเนี่ยแหละบางครั้งถ้าเราใช้ช่วงต่อแบบห่างเนี่ย เราใช้สองขีดติดกันเนี่ยห่างมากๆอาจจะทำให้ความหมายมันต่างกันได้ด้วยนะคะตัวอย่างประโยคที่ครูยกมาเนาะ ผักต้ม อยู่บนเตา ก็หมายถึงผักต้มที่ต้มเสร็จแล้วอยู่บนเตา หรือผักต้มอยู่บนเตาถ้าผักต้มอยู่บนเตาแบบติดกันเลยเนี่ยอาจจะเป็นผักกำลังต้มอยู่บนเตาก็ได้เพราะฉะนั้นเวลาการใช้ช่วงต่อห่างเนี่ยค่ะก็ควรที่จะต้องระมัดระวังในการใช้ด้วยนั่นเองนะคะ ต่อไปสุดท้ายแล้วนะคะสุดท้ายแล้วเนาะ สุดท้ายในวันนี้จะเป็น หัวข้อที่สามของหน่วยเสียงพิเศษในภาษาไทยก็คือทำนองเสียงนั่นเองทำนองของเสียงนะคะทบทวนอีกครั้งเนาะหน่วยพิเศษหน่วยเสียงพิเศษในภาษาไทยก็จะแบ่งออกเป็นหนึ่งการลงน้ำหนัก นะคะการลงน้ำหนักก็จะแบ่งออกเป็นพยางค์ไม่ลงน้ำหนักพยางค์ลงน้ำหนักพยางค์เน้นหนักพยางค์ลงน้ำหนักพิเศษ นะคะแล้วก็หัวข้อที่สองในหน่วยเสียงพิเศษในภาษาไทยก็จะเป็น ช่วงต่อของเสียงช่วงต่อของเสียงก็จะแบ่งออกเป็นช่วงต่อแนบชิดกับช่วงต่อห่าง ส่วนหัวข้อที่สามที่กำลังจะพูดถึงนะคะก็จะเป็นเรื่องทำนองของเสียงนั่นเอง ทำนองของเสียงเนี่ยมันจะเป็นการบอกระดับสูงต่ำของเสียงโดยมากนะคะจะปรากฏเป็นลักษณะของประโยคทั้งประโยคเลยคือจะมีหนึ่งประโยคแล้วเราก็จะใช้ใส่ทำนองสูงสูงต่ำต่ำลงในประโยค นะคะ ซึ่งการเปลี่ยนทำนองของเสียงบางครั้งอาจจะทำให้ความหมายของประโยคเปลี่ยนไป นะคะในภาษาอังกฤษเนาะบางครั้งประโยคบอกเล่าจะกลายเป็นประโยคปฏิเสธนะคะถ้าเราใช้ทำนองของเสียงนั่นเองแต่ในภาษาไทยเรานะคะทำนองของเสียงเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ลักษณะสำคัญค่ะเพราะว่าภาษาไทยเรามีเสียงวรรณยุกต์เพื่อบอกความหมายของคำอยู่แล้วนะคะเนาะเช่นบางทีเราใช้คำว่าคะ คะจะใช้กับ ลงท้ายประโยคคำถามซะส่วนใหญ่ เช่นครูถามว่าเข้าใจไหมคะก็จะใช้คะตัวนี้นะคะแต่ถ้าค่ะที่มีไม้เอกเนาะลักษณะนี้ก็จะใช้กับประโยคบอกเล่าซะส่วนใหญ่เช่นสวัสดีค่ะ ลักษณะนี้เป็นต้นดังนั้นทำนองของเสียงในภาษาไทยเราเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่เพราะว่าตัวภาษาไทยของเราเนี่ยมีเสียงวรรณยุกต์เพื่อกำกับความหมายอยู่แล้วนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นหัวข้อสั้นๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องหน่วยเสียงพิเศษนั่นเองแต่ว่าครูเห็นว่าอ๋อมันจำเป็นแล้วก็สำคัญในการออกเสียงภาษาไทยด้วยเช่นกันนะคะก็เลยเอามาใช้ในหัวข้อ หัวข้อหน่วยเสียงพิเศษเพิ่มมาให้นะคะเป็น เนื้อหาตอนที่สี่นะคะของห้องเรียนภาษาไทยกับครูน้ำ ถ้า สนใจติดต่อติดตามชมนะคะ ก็จะมีเนื้อหาสาระดีๆนะคะ เกี่ยวกับภาษาไทยเพิ่มเติมอีกนะคะ ก็ติดตามชมได้ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปพบกันในคลิปต่อไปนะคะ อย่าอย่าลืมนะคะ กดถูกใจแล้วก็ กดติดตามด้วยนะคะ ในส่วนของตอนต่อไปนะคะ คลิปต่อไปคลิปที่ห้าจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรนะคะ เดี๋ยวติดตามชมนะคะ คลิปต่อไปค่ะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ